สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ชลน่านทิ้งเก้าอี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยในวันนี้หลังเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีสำเร็จเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่ภายใน 60 วัน อดิศรเพียงเกษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยยืนยันกับคมชัดลึกว่าชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคในวันนี้ตามที่เคยปราศัยไว้กับประชาชนหลังบรรลุภารกิจตั้งรัฐบาลและสามารถส่งเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จ อดิศรเล่าว่าชลน่านเริ่มสมัครสสไทยรักไทยครั้งแรกปี 2544 จำได้ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวหลักในการปราศัยช่วยชลน่านที่เป็นอดีตผอ.โรงพยาบาลและเป็นที่น่าเสียดายหลังจากนี้จะมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารเพื่อไทยใน 60 วันเมื่อหัวหน้าพรรคลาออก ในการประชุมสสพรรคเพื่อไทยวันนี้ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้แจ้งเจตจำนงเรื่องการลาออกให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบแล้วฟังอดิศรเล่าเรื่องการลาออกของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ